เอาเมนูที่หากินยากอร่อยๆมาอีกหนึ่งเมนูให้รู้จักกันครับ ต้มเส้นครับ หรือต้มเส้นแกงร้อน เมนูโบราณ อร่อยมากๆ ตั้งกระทะเลยครับ ใส่น้ำเปล่าลงไป เราจะต้มน้ำให้ร้อนก่อนนะครับ เติมด้วยรากผักชีครับ กระเทียม แล้วก็พริกไทยเม็ดครับ ต้มน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ ใส่หัวไชเท้าเข้าไปเพิ่มความหวานครับ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยซอสปรุงรสครับ ต่อด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำตัดสีสันไปอีกเล็กน้อยให้น่ากินนะครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวครับ หรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ เพิ่มความหวานไปอีกสักนิดหนึ่ง น้ำเริ่มเดือดแล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมสดลงไปครับ แล้วก็เนื้อไก่ครับ ใช้บนนี้ใช้เป็นปีกไก่นะครับ ลงไปเลยครับ อ่า อยากจะดูดเพลินๆก็ใส่ตีนไก่เพิ่มไปด้วยอีกครับ น้ำเดือดขึ้นมาก็หมั่นช้อนฟองหน่อยนะครับ น้ำของเราจะได้สีใสแล้วก็ไม่ดำนะครับน้ำเริ่มเดือดจัดแล้วครับ ใส่เลือดเพิ่มลงไปอีกครับ เลือดไก่ก้อนนะครับ เพิ่มเติมวุ้นเส้นลงไปเลยครับ วุ้นเส้นก็นำมาแช่น้ำแล้วก็ตัดให้สั้นๆหน่อยนะครับ อย่ายาวขนาดนั้นเวลากินก็จะลำบาก แล้วก็เริ่มเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ รอจนกว่าทุกอย่างจะเปื่อยตามที่ต้องการเลยครับ เส้นก็เหนียวนุ่มกำลังดีนะครับ เนื้อไก่ก็เริ่มร่อนหมดแล้วครับ อ่ะ ตักใส่ถ้วยครับ แล้วคราวนี้ก็จะโรยต้นหอมผักชี แล้วก็กระเทียมเจียวตามลงไปครับ ปรุงรสชาติเพิ่มเติมด้วยพริกป่น อื้อหือ พริกไทยเหยาะเพิ่มกลิ่นไปอีกเล็กน้อยครับ โอ้โห น่ากินมากๆเลยใช่ไหมครับ คล้ายๆกับเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเลยนะครับ ทำคล้ายๆกันครับ โอ้โห ทำกันง่ายๆครับ ทำกินกันที่บ้าน กินกันทั้งครอบครัวเนี่ยครับ